ในครึ่งปีหลังเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่จุดที่เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดนะครับของอัตราการเติบโตของ Semiconductor หากว่าตัว Machine Tools การผลิตในฝั่งของตัวไต้หวัน และการส่งออกชิปของตัวเกาหลี เริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลง เราก็อาจจะตีความหมายได้ว่าอันนี้คือพีคของการเติบโต ราคาหุ้นเองก็จะเป็นในรูปแบบนี้ ให้ทุกคนจับตาการทำ monetization ของตัว เอ ไอ software ให้ดีนะครับ
อืม
Amazon นะครับตัว Claude สามจุดห้า Sonnet นะครับ Google Gemini นะครับ Ultra Pro Nano นะครับตัว Azure Cloud นะครับตัว ChatGPT นะครับของตัว Microsoft ผ่าน Copilot นะครับ
อืม
เขาสามารถจะ monetization ได้มากแค่ไหนหากว่าเขาทำ monetization ในไตรมาสที่ สอง สาม ได้ดี ผมเชื่อว่าหุ้นไปต่อ ผมเชื่อว่า เอ ไอ ในรอบนี้ก็ยังคงเป็นวัฏจักรเนาะไม่ได้ปรับไปทะลุดาวอังคารแล้วไม่มีวันลงได้เลยนะครับผมเชื่อว่ามันมันไปแล้วยังไงก็มีวันลง
อืม
ผมว่าเชื่อว่ามันเป็นวัฏจักร
ไปเรื่องชิปดีกว่าพี่โบ๊ทครับในช่วงท้ายนี่นะครับมีมีท่านผู้ฟังอ่าถามมาเรื่องชิปแล้วผมต้องไปย้อนดูหนึ่งท่านแต่ว่าถ้าผมจะเริ่มเปิดในเรื่องชิปก่อนเลยครับพี่โบ๊ท NVIDIA แล้วกันพี่โบ๊ทเพราะว่า NVIDIA เนี่ยเราเรายังไม่ได้คุยกันนะแต่ว่าหลังจากที่มันไปพีคที่หนึ่งร้อยสี่สิบอะครับพี่โบ๊ทตอนนี้มันย่อลงมาแล้วมันลงมาเหลือหนึ่งร้อยยี่ถ้าไม่ลงเมื่อวานนี้เพิ่มเมื่อวานนี้ขึ้นแรงเลยบวกเข้ามารู้สึก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบเลยพี่โบ๊ทก็ลงมาจากพีคประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะครับอาจจะฝากพี่โบ๊ทคอมเมนต์ NVIDIA นะครับในกลุ่มหุ้นชิปนะครับ Semiconductor แล้วก็ไปต่อที่ตัวอื่นเลยครับ ที เอส เอ็ม ซี นะครับกับกันกับร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆครับพี่โบ๊ทก็เชิญพี่โบ๊ทเลยครับ
ให้ดูในหน้าที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบห้า สิบหก นะ เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปทีละหน้านะครับ หน้าที่ สิบสาม เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปแหละว่าสิ่งที่เราต้องดูบน development ว่าอะไรดีไม่ดีบนหุ้น เอ ไอ หรือว่าเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตัว Semiconductor ก็ต้องดูยอดการผลิตในฝั่งของตัวไต้หวันนะครับ เห็นไหมฮะว่ายอดผลิตคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ รวมถึงในส่วนของตัว electronic component นะครับ สองเส้นที่อยู่ด้านบนเนี่ย มันมีความชันมากๆนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่ทำจุดสูงสุดใหม่สำหรับตัว electronic component ด้านขวามือนะครับเป็นยอดการส่งออกนะครับของตัวเกาหลีนะครับบ่งชี้นะครับว่าการส่งออกชิปของตัวเกาหลียังคงทำจุดสูงสุดใหม่บนภาพของอัตราการเติบโตต่อเนื่อง คำถามเลยก็คือเฮ้ยถ้าเขาส่งชิปเยอะขนาดนี้เขามีการผลิตชิปเยอะขนาดนี้นะครับแสดงว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มี demand เยอะมากๆสิเขาถึงจะผลิตออกมาใช่ไหมครับ
อืม
มันบ่งชี้ว่าภาพของตัว ตัวอุตสาหกรรมเนี้ย มันน่าจะยังคงไปต่อได้ คราวนี้นะครับกลับมาดูในหน้าที่สิบสี่นะครับเราจำไว้ก่อนนะว่ามีสองตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
หน้าหน้าที่สิบสี่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น machine tool นะครับพวกคนที่ทำ gate all round นะครับทำอะไรในพวกแบบนี้นะครับมันบ่งชี้นะว่า ภาพของตัวการฟื้นตัวเนี่ย มันกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวดูจาก uptick สุดท้ายเนี่ยนะครับดูจากรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับให้คุณคิดชี้ไปดูเนี่ยจะเห็นนะว่ามันก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับถามว่ามันจะฟื้นตัวไหมรอบในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นรอบขาขึ้นเนี่ยประมาณสักสิบแปดเดือนนะครับทุกวันนี้ก็อยู่ในราวเดือนที่สิบสาม นะครับเดือนที่สิบสามอ่ะเดือนที่สิบสามก็แสดงว่ายังมีรันเวย์ให้ไปได้อีกห้าเดือน
อืม
ห้าเดือนหรือและหรือนะครับดูสิว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัว Machine Tool เนี่ยนะครับในรอบไซเคิลเนี่ย เขาเป็นในลักษณะที่เรียกว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ขั้นต่ำคือ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอะไรถึงก่อนเราใช้อันนั้นนะครับเมื่อเป็นในภาพเช่นนี้นะครับเราก็อาจจะบ่งชี้ได้แหละนะว่าเราในครึ่งปีหลังเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่จุดที่เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดนะครับของอัตราการเติบโตของ Semiconductor นะครับ
โอ้
ซึ่งผมพยายามประเมินนะว่ามันจะเป็นในช่วงเวลาไหนนะครับหากว่าตัว Machine Tools การผลิตในฝั่งของตัวไต้หวันและการส่งออกชิปของตัวเกาหลีเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงเราก็อาจจะตีความหมายได้ว่าอันนี้คือพีคของการเติบโต ราคาหุ้นเองก็จะเป็นในรูปแบบนี้แล้วอย่างที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้ว่าไซเคิลในแต่ละรอบเนี่ยนะครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงปี สองพันแปด อะไรประมาณนี้ก่อนก่อนก่อนหน้าที่จะเป็น เอ่อ global financial crisis เนี่ยนะครับ หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าหุ้นกลุ่ม semi เนี่ย peak ก่อนหน้า sell Semiconductor peak แต่หลังจากปี
อืม
สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับหุ้น peak หลังจากที่อุตสาหกรรม peak ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราโอเคงั้นเรามองในภาพนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราอาจจะขายได้ที่ราคาไม่ต่ำอ่ะแต่ก็อย่างที่บอกแล้วผมไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรนะครับผมแค่มองว่าเรา
อืม
เราไม่ได้ขายที่จุดสูงสุดหรอกเอาง่ายๆแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ขายหมูอะนะเมื่อเนี่ยมองในองค์ประกอบนี้เราก็ประเมินนะว่ายังคงพอมี upside อยู่บ้างอ่ะหน้าที่สิบห้านะครับอันนี้ยังคงเป็นไซเป็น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 
อืม
cycle อยู่เนาะเอาเอามาให้ดูก็คือขยายนะครับจากภาพเมื่อกี้นี้ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ ถ้าเรามองในองค์ประกอบเนี้ยมันมี rule of thumb อยู่อันหนึ่งนะครับของตัวกลุ่ม semi เนี่ยก็คือ เวลาที่มีอุตสาหกรรมใหม่หรือว่าชิ้นส่วนใหม่หรือว่าเทคโนโลยีใหม่เนี่ย หากว่า penetration ของตัวสินค้าใหม่เนี่ย มันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าเดิมเมื่อไหร่นะครับ earning growth นะครับมันจะยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อนะครับแล้วก็จะไปถึงพีคอีกทีหนึ่งคราวนี้ก็ต้องกลับมาดูแล้วเฮ้ย เอ ไอ นะครับ พี ซี พวกเนี้ยจะสามารถชดเชยนะครับหรือว่ามาเป็นครึ่งหนึ่งของตัวสมาร์ทโฟนกับตัว พี ซี บนโลกใบนี้ได้ไหมผมว่ายากนะครับเพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาร์ทโฟนนี่จะมีการเปลี่ยนไปเป็น EV อ่ารถอ่ะเป็นเป็น เอ ไอ เนี่ยผมว่ามันน้อย adoption rate ของคนที่ใช้ เอ ไอ บนโลกใบนี้ยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีเลยบางประเทศ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบางบางคนใช้เยอะๆก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันยังบ่งชี้นะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น rule of thumb นะครับว่าจะให้พีคเนี่ย มันยังไปไม่ถึง นะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเราก็ยังคงคาดแหละนะว่าถ้ามันมีการ replacement ไปเรื่อยๆนะครับไอตัวภาพของอัตราการเติบโตมันก็จะไปต่ออาจจะไม่ได้อาจจะมากกว่าหกเดือนอย่างที่ผมคิดไว้ก็ได้นะครับแต่เพียงแค่ว่ามันก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเนาะในช่วงของครึ่งปีหลังบนภาพของอัตราการเติบโตเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ที่ต้นรอบแล้วเราอยู่ที่กลางถึงปลายรอบของ Semiconductor อันสุดท้ายนะครับ หน้าที่สิบหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าอ่าเป็นตัว inventory กับตัว production growth อ่าเขากำลังจะบอกเราว่านะครับตอนนี้นะครับ inventory เนี่ยมันลดลงการผลิตเพิ่มขึ้นเรากำลังอยู่ในช่วงของเฟสที่เรียกว่าเป็นเป็นช่วงของการเติบโตนะครับถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากด้านขวาล่าง นะครับขึ้นไปเป็นขวาบนขวาบนนี้ก็คือ inventory growth เยอะแล้วก็ในส่วนของตัว production growth เยอะแสดงว่าอันเนี้ย demand กับ supply มันเริ่ม balance แล้ว growth peak มันน่าจะอยู่ใน quadrant นี้นะครับหรือว่าอยู่ด้านขวาบน ดูจากสถิติด้านขวาเนี่ยเราเอา quadrant มาทำเป็นผลตอบแทน มันจะบ่งชี้นะว่าหุ้นเนี่ยจะ peak จะ peak ในช่วงเวลาที่ inventory มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นและ production มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจะไม่ได้ peak ในช่วงเวลาที่ inventory ลงและ production ขึ้น
อืม
มันก็ make sense ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยของมันขาดคุณต้องผลิตของ
อืม
นะครับแสดงว่า
ครับ
demand มันมากกว่า supply นะครับราคาหุ้นมันก็ขึ้นสิ โดยส่วนใหญ่หุ้นมันจะขึ้นในช่วง phase ของตัว quadrant ที่สี่หรือว่า quadrant ด้านขวาล่าง และจะไป peak ในช่วงเวลาที่ inventory growth มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นและ production growth มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราใช้ในองค์ประกอบนี้มาเป็นตัว track มันจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นกว่าไปเดาซีซัวนะครับ ราคาหุ้นขึ้นเยอะนะครับ เห็นบางเห็นบางคนก็อาจจะบอกเนาะว่าเฮ้ยราคาหุ้นขึ้นเยอะหุ้นนี้แม่ง bubble แน่นอนนะครับเขาอาจจะลืมไปนิดนึงนะครับว่า earning มันก็มาด้วยมันไม่ได้มาแต่มิติราคานะครับ
อืม
ผมว่าอันเนี้ยมันจะช่วยให้ทุกท่านสามารถจะเห็นภาพได้ว่าเมื่อไหร่ เราจะเห็นภาพการ peak นะครับของตัวราคาและการ peak ของตัวอุตสาหกรรมนะครับเราไม่ได้เป็นคนแรกหรอกที่เห็น
อืม
peak เนาะผมค่อนข้างมั่นใจอย่าไปคิดว่าตัวเองจะได้ peak นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเราเราได้ใกล้เคียง peak ผมว่าเราก็ต้องตบมือให้ตัวเองแล้วครับ
ขอบคุณครับพี่โบ๊ทครับอ่ะพี่โบ๊ทบอกทุกคนนะครับว่า growth ของ Semiconductor เนี่ยอาจจะ peak ในครึ่งปีหลังนี้หรือว่าอีกหกเดือนข้างหน้านี้นะครับแล้วก็พี่โบ๊ทก็โชว์เหตุผลเราดูแล้วล่ะว่า หลังจากที่มันผ่าน peak ไปตรงนี้ น่าจะเริ่มเป็นเป็น down cycle แต่ผมถามพี่โบ๊ทนะครับ อะไรที่พี่โบ๊ทมั่นใจว่าคือหกเดือนแล้วจะมีมีตัวแปรไหนไหมที่จะจะดึงให้ cycle นี้มันกลายเป็นหนึ่งปีหรือว่าอีกปีครึ่งอะไรอย่างนี้ไปได้ครับพี่โบ๊ทครับอืม
โอเค โอเค สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผมใช้สถิติเนาะ สถิติมันก็เป็นเหมือน
อืม
pattern เป็น playbook ให้เราให้เห็นภาพเนาะ ให้เรา aware แล้วกันนะครับว่า เฮ้ย มันควรจะอยู่ในช่วงเวลานี้ จะได้ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจกับเฮ้ย peak แล้ว peak แล้วแล้วตกลงขายอะไรเงี้ยคำถามถัดมาเลยก็คือ
อืม
เฮ้ย แล้วอะไรที่จะทำให้ cycle นี้มันสามารถจะ extend ต่อไป มันก็ต้องกลับไปที่ rule of thumb ที่ผมบอกเนาะ penetration rate ของสินค้านั้นๆนะครับ ต้องมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือว่ามาทดแทนในส่วนตัวของตัวสินค้าเดิม ไม่ได้จำเป็นนะครับต้องเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้เห็นพัฒนาการว่าสินค้าเดิมสามารถจะชดเชยสินค้าอ่ะสินค้าใหม่สามารถจะชดเชยในส่วนของตัวสินค้าเดิมได้นะครับ และมีการเร่งตัวขึ้นหรือว่าตัว adoption penetration ก็แล้วแต่ว่าจะเรียกอะไรนะครับ ถ้าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ผมว่าหุ้นไปต่อ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ในไตรมาสที่สองและสามนี้นะครับ ให้ทุกคนจับตาการทำ monetization ของตัว เอ ไอ software ให้ดีนะครับ
อืม
Amazon นะครับ ตัว Claude สามจุดห้า Sonnet นะครับ Google Gemini นะครับ Ultra Pro Nano นะครับ ตัว Azure Cloud นะครับ ตัว ChatGPT นะครับ ของตัว Microsoft ผ่าน Copilot นะครับ
อืม
เขาสามารถจะ monetization ได้มากแค่ไหน
อืม
หากว่าคนพวกนี้เขาเป็น เอ ไอ enable เป็นคน middleman ที่ไปต่อกับลูกค้าได้ และเขามีฐานลูกค้าที่เยอะ อาจจะไปดูตัวเอ่อ Workday ServiceNow นะครับที่เขาทำ service ที่เกี่ยวข้องกับตัว เอ ไอ นะครับรวมถึงในส่วนของตัว Oracle นะครับที่ทำ Data Center ให้คนอื่นเช่าเนี่ย หากว่าเขาทำ monetization ในไตรมาสที่ สอง สาม ได้ดี ผมเชื่อว่าหุ้นไปต่อ และจะทำให้
อืม
cycle ที่ผมพูดไว้เนี่ย มันสามารถจะ extend ไป หากว่าในไตรมาส สอง สาม ทำได้ไม่ดี อันนี้เราต้องเริ่มระมัดระวังและคิดอยู่แก่ใจว่า ลงทุนไปแล้ว ไม่มีคนใช้ จะลงทุนเพิ่มหาพระแสงอะไร
อืม
ใช่ไหมครับ และมันก็จะโยงกลับไปที่เดิม อย่างที่เราเคยคุยกันว่า supply chain ของตัว เอ ไอ เนี่ย มันใหญ่แต่มันสั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมองกลับไปนะว่า หากว่าตัวปลายน้ำกลางน้ำเขา monetization ไม่ได้ เขาไม่ขยายการลงทุน และเขาจะซื้อชิปมาทำของอะไร
อืม
ใช่ไหมครับ คิดอยู่ในองค์ประกอบเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้น เรากำลังออกจากส่วนที่เรียกว่าเป็น เอ ไอ infrastructure เป็น เอ ไอ enable เอา เอ ไอ ไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นจากภาพของตัว เอ ไอ phase ณ ปัจจุบันนี้ครับ ดังนั้น key สำคัญดูที่ซอฟต์แวร์ในไตรมาส สอง สาม ว่า Semiconductor จะไปต่อได้หรือเปล่า
อืมโอ้ขอบคุณพี่โบ๊ทครับชัดเลยครับ cycle จะหกเดือนไหมจะ peak ไหมขึ้นอยู่กับกลุ่มซอฟต์แวร์พวกข้างหน้าบริษัทที่พี่โบ๊ทไล่มานะครับว่าจะซื้อชิปต่อหรือเปล่าต้องจ้องเลยว่าเขาทำเงินได้หรือไม่ผมพยายามถามไล่ให้ผู้ฟังทราบครับว่ามันจะหกเดือนจริงไหมอะไรเงี้ยพี่โบ๊ทก็เลยตอบมาแล้วว่าให้จับจับตาดู earning พวกนี้แต่ผมขออนุญาตถามพี่โบ๊ทต่อว่าต่อให้สองไตรมาสข้างหน้าเนี่ยยังทำเงินไม่ได้นะครับจากการ monetization ของ เอ ไอ ได้ไม่ดีเนี่ยแต่เป็นไปได้ไหมว่าผู้บริหารต่างๆซึ่งก็อยากจะเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ ก็เลยยังบอกว่าซื้อ compute power เข้ามาซื้อชิปอีกคือยังก็ยังลงทุนต่อไปอยู่ต่อให้การ monetization มันอาจจะยัง delay ออกไปเป็นไปได้ไหมพี่โบ๊ทเลยทำไมพี่โบ๊ทถึงคิดว่าไตรมาสหน้าแหละที่อาจจะเป็นตัววัดเลยว่าเขาจะชะลอการซื้อหรือไม่อืมครับ
ผมว่าผมว่าทุกคนก็มี common sense อยู่ในใจนะครับว่าอะไรคือจุดที่ตัวเองไหวหรือไม่ไหวนะครับการลงทุนในคราวนี้นะครับผมว่าทุกคนลงทุนเยอะมากนะครับไม่ใช่ลงทุนน้อยๆเนาะนะครับผมว่าสิ่งที่ลงทุนบน เอ ไอ เนี่ยนะครับมากกว่างบประมาณของเอเชียทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับงั้นเนี่ยผมว่ามันไม่น้อยเนาะนะครับชิปตัวละล้านเนี่ยนะครับลงทุนคนละประมาณสักแสนตัวอย่างเงี้ยนะครับคือผมว่ามันก็ไม่น้อยนะดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าอยากให้เห็น development ดีกว่าว่าถ้ามันชะลอตัวลงไม่เป็นไปตามคาดเนี่ยผมว่ามันมันมัน ตลาดเองผมว่าอาจจะไม่รอนะคือผมว่าเขาเขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากขนาดนั้นถ้าถ้ายังไปต่อได้ทุกคนก็ยังมี hope ก็ยังให้ valuation ก็ยังคงให้ความคาดหวังว่าอัตราการเติบโตมันจะไปต่อ นะครับอันนี้มันก็คือสิ่งที่ผมมองเอาไว้แหละคือผมอยากจะเห็น ผมมี playbook ผมมี pattern ให้ทุกท่านสามารถจะตามได้ว่ามันจะต้องตามอะไรบ้างนะครับแล้วก็ มันอย่างน้อยคือทำให้เราเห็นภาพแบบว่าเฮ้ยถ้า development เป็นในรูปแบบนี้เราควรจะต้องคิดยังไงต่อ ครับ
โอ้ผมว่าชัดครับพี่โบ๊ทบอกนะครับท่านว่าถ้าเกิดว่า ทัวร์เข้าใจตรงนั้นลงทุนไปเยอะเนอะถ้าเกิดว่ามันเริ่มไม่ ไม่ทำเงินจริงๆต่อให้ผู้บริหารจะสั่งยังไงก็ตามหรือเขาอาจจะไม่สั่งรู้แต่ตลาดไม่น่ารอแล้วพี่โบ๊ทบอกมันน่าจะเห็น expectation ในการ slow down ในการใช้จ่ายชิปตัวนี้แต่ถ้าผมอยากจะเคลียร์ให้ชัดครับว่าที่พี่โบ๊ทพูดถึงเนี่ยกำลังพูดถึงตัว บริษัทที่ทำพวก large language model แอล แอล เอ็ม พวกนั้นที่เขากำลังลงทุนเยอะแล้วก็พยายามมา monetize กับกับ เอ ไอ เขาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทอย่างอย่าง
ต้อง
Tesla เนี่ยกลับมาที่ Tesla ทีหนึ่งคือจริงๆ Tesla เนี่ยพยายามจะ develop full self driving มาหลายปีแล้วต้องบอกว่าลงทุนมาเยอะแต่ก็ยังไม่สามารถ monetize ได้อย่างที่เมื่อกี้เราพูดแล้วว่ายังไม่มัน monetize ตัวนี้ไม่ได้เต็มที่เนี่ยแต่เขาก็ยังลงทุนต่อไปพี่โบ๊ทอันนี้มันต่างใช่ไหมนี่พี่โบ๊ทกำลังพูดถึงแค่ในในส่วนของตัวแชทบอทหรือตรงตรงฝั่งนั้นใช่ไหมครับพี่โบ๊ทอืม
ผมว่าผมว่าทุกคนทุกคนก็มีความคิดเป็นแบบเดียวกันเนาะนะครับผมว่าตัว full self driving เองก็เป็นเป็นเขาเรียกนะตัวตัว full self driving ก็เป็น เอ ไอ ประเภทหนึ่งนะครับที่อาจจะเรียกว่าเป็น automation นะครับมองในภาพนี้มันก็ต้องเห็นชัดเจนแหละเนาะว่าตัวตัว driving นะครับหรือว่าไอตัว เอ ไอ เนี่ยนะครับทุกอย่างเองเนี่ยมีการลงทุน even อย่างในส่วนของตัว เอ็กซ์ เอ ไอ นะครับก็มีการลงทุนในชิป H อ่าตัว NVIDIA นะครับ เอช หนึ่งร้อย นะครับอีก แปดหมื่น ตัวเหมือนกันเนาะ แปดหมื่น ตัวนี้ตัวละล้านก็คูณเข้าไปอ่ะ นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มานะว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่ถูกถามว่ามันเหมือนกันไหมผมว่ามันมันเหมือนกันแหละคือผมว่าคิดง่ายๆเลยก็คือลงทุนไปแล้วไม่มีคนใช้งานก็หยุดการขยายก่อนเพราะว่าเรามีการกำลังการผลิตเหลืออยู่ใช่ไหมครับถ้าทำได้ต่ออ่ะแนวโน้มดีก็ลงทุนต่อไปขยายต่อไปนะครับมันก็จะเป็นโปรเซสในรูปแบบนี้เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยยังบอกเลยชัดเจนนะว่าผมเชื่อว่า เอ ไอ ในรอบนี้ก็ยังคงเป็นวัฏจักรเนาะไม่ได้แบบไปทะลุดาวอังคารแล้วไม่มีวันลงได้เลยนะครับผมเชื่อว่ามันมันไปแล้วยังไงก็มีวันลงผมว่าเชื่อว่ามันเป็นวัฏจักรและก็ที่สำคัญเลยคือคุณคริสต้องอย่าลืมและท่านผู้ชมก็ต้องอย่าลืมนะว่า
อา อืม
เราไม่สามารถจ่ายเงินให้กับ เอ ไอ ทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้ นะครับนั้นเนี่ยเราเราไม่ได้รวยพอนะครับงั้นเนี่ยเราลองสังเกตตัวเองก็ได้ว่าเราจ่ายเงินให้กับใครบ้างเพื่อนข้างๆจ่ายเงินให้กับใครบ้าง
อืม
ถ้าเราถามคนสิบคนที่คิดว่ามี potential ในแง่ของการใช้ เอ ไอ แล้วไม่จ่ายตังค์เนี่ย ให้ตีความหมายเลยว่าอันนี้คือ
อืม
failure นะครับของคนทำ เอ ไอ
ครับ ผม
ใช่ไหมครับแม้ว่าผมแบบแต่ผมอย่างเงี้ย ถามว่าผมผมใช้ เอ ไอ ผมจ่ายวันเดือนเดือนหนึ่งเจ็ดแปดพันบาทเมียด่าแล้วด่าอีกนะครับแต่เพียงแค่ว่าเอ้ยผมคือผมก็อยากลองอ่ะผมอยาก trial and error อะ
อืม
phase ของ trial and error เนี่ยมันจะลดน้อยลงไปเมื่อเวลาผ่านไป สามสี่ เดือนแบบผมอย่างเงี้ยทุกวันนี้ผมก็ต้องตัดลงมาเรื่อยๆนะอะไรผมไม่จำเป็นผมก็ตัดนะครับอะไรถามแล้วมันดูให้มันใช้งานไม่ได้จริงอันนี้ใช้งานกับเราได้เยอะกว่าอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ดีกว่านะครับอย่างทุกวันนี้สมัยก่อนผมใช้
อืม อืม
ChatGPT จ่าย ChatGPT นะครับจ่าย Claude นะครับทุกวันนี้ก็ตัด ChatGPT ออกเหลือ Claude อย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ย Microsoft อาจจะไม่ได้ monetization ผ่านผมละ นะครับเพราะว่า
อืม
Amazon จะเป็นคนที่ monetization จากผมมากกว่าดังนั้นเนี่ยมันก็ ทุกคน trial and error แหละนะครับทุกคนก็ต้องตัดทิ้งไปนะ at the end of the story at the end of the day ทุกคนก็ต้องตัดทิ้งไปเหลือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง